และนี่คือผลิตภัณฑ์ของแท้กำลังเทใส่ขวดแล้ว เมื่อกี้ของปลอม คลิปแรกเมื่อกี้ เอาเฟนต้าล้าง <laughs> อันนี้คือของแท้นะคะ ผลิตภัณฑ์ของ ตัวนี้ซุปเปอร์อะไรเนี่ย เทเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปลองล้างรถกัน
จะได้
ที่ใส่ ล้างขวดเรียบร้อยแล้ว เอาเฟนต้าออกแล้วจ้ะ ใส่ไป อันนี้ใส่หน่อยไหม
เข็ดเลยเข็ด คราวหลังผมจะสั่งของและจะรับของเองครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันกับ แบรนด์นี้กันเลย ของแท้แน่นอนครับเมื่อกี้นี้มีการกลั่นแกล้ง อ่ะเรามาลองกัน เมื่อกี้เราลองเป็นรถยนต์แต่รถยนต์มันสะอาดไปแล้วโดนน้ำแฟนต้าเต็มๆพรุ่งนี้หมดขึ้น ต่อไปนะครับเป็นรถจักรยานยนต์ ที่ใช้สภาพมาดูแล้วไม่ล้างมาน่าจะเกือบเดือนนะครับ ดูใกล้ๆนะครับโอ้โหขี้โคลนไม่มีอะไรนะครับไม่มีน้ำยาอะไรใส่ไปก่อนนะครับแห้งสนิทเลย กับเจ้าตัวนี้ ก็ผมจะมารีวิวกันพูดง่ายๆมารีวิวกันถ้าใช้ดีก็บอกต่อนะครับแต่ถ้าใช้ดีจริง จบคลิปนี้ เตรียมตัวสั่งได้เลย เดี๋ยวผมจัดมานะครับถ้าใช้ดีจริง อันนี้ไม่มีใครจ้างนะครับไม่มีใครมาเป็นสปอนเซอร์นะครับผมมารีวิวของดี ที่เขาโฆษณากันนักต่อนักดีระดับหนึ่งของการล้างรถนะครับคาแคร์ที่ลพบุรีปิดไป2สาขานะครับเพราะแบรนด์ตัวนี้ครับ เนื่องจากล้างดีจริง มาไม่เสียเวลา ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามเบื้องหลังละครนะครับแล้วถ้าถูกใจกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะครับโอเคมา เรามาลองกันเลย ของแท้แน่นอนนะครับเมื่อคลิปแรกโดนแกล้งเดี๋ยวค่อยคุยกัน นี่นะครับเป็นท่อ เปื้อนมาเลยนะครับเราก็ทำการฉีด นี่ของแท้เป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อกี้ฉีดน้ำแดง นี่นะครับของแท้จะออกไปคล้ายๆฟองสบู่นะครับ นี่นะครับ ฉีดไปฉีด ฉีดทุกซอกที่ต้องการให้ดำ ไม่มีการตัดต่อใดทั้งสิ้นนะครับใช้น้ำยาตัวเดียวกันทั้งนั้น นี่นะครับรถคุณจะเงางามนะครับลืมฉีดตรงนู้นสีมึงกับเงิน นี่นะครับแค่ฉีดไปเบาๆนะครับไม่ต้องขัดเขาบอกรุ่นนี้ไม่จำเป็นต้องขัดนะครับแค่ฉีด ไปแล้วทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะครับ รถคุณจะกลับมาเงาเหมือนเดิมจริงไม่จริงมาดูกัน ก็ผมสังเกตจากคลิปนี้เนาะยังไม่มีใครมารีวิวผมก็เลยมารีวิวกันเลย ผมเป็นคนไม่เชื่ออะไรง่ายๆถ้าไม่ได้ลอง แล้วฉีดตรงล้อตรงซิกลวดตรงล้อนะครับ เดี๋ยวช้านิดนึงเน้นตรงซิกลวดเน้น ต่อมาเป็นตรงที่ครอบโซ่นะครับกับตรงท่อนะครับ ส่วน ชาวบิ๊กไบค์นะครับท่อคุณต้องใหม่ตลอดนะครับขาตั้งคุณต้องใหม่ตลอดนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูกัน เนาะมา ฉีดไม่ต้องเยอะนะครับเอาแค่แบบน้ำยาไปโดนพอนะครับเพราะเดี๋ยวน้ำยาทำปฏิกิริยาเองนะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวฉีดข้างใต้ก่อนอาจจะได้รู้ว่าสะอาดจริงหรือไม่จริง น้ำที่เราใช้คือน้ำประปาธรรมดานะครับไม่มีเครื่องอัดใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวขอฉีดนิดนึงมันไปไม่ถึงซอกข้างใน โอเคเนาะเขาบอกทิ้ง 5-10 นาทีนะครับ เดี๋ยวฉีดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไม่ใหม่เดี๋ยวไม่ใหม่
ไม่ฉี่ข้างหน้าเหรอ
ฉีดมาให้ดูด้านหลังจะ
ฉี่ให้ข้างคันดิ
อ่ะโอเคตากล้องขอมาเราจัดให้นะครับ ฉีดทั้งคันนะครับ ฉีดมาเลย ใช้ไม่ดีจริงเตรียมตัวนะครับ นี่เขาบอกว่าของสนิมก็น่าจะลองดูนะครับของขึ้นสนิมนะครับนี่ โอ้โหนี่เรามาดูกันเลย ผมเป็นคนชอบรีวิวพวกนี้อยู่แล้วครับดีจริงก็บอกต่อไม่ดีจริงก็ ตัวใครตัวมันละครับ นี่นะครับหัว ตรงลูกสูบ เป็นบังลม ไม่จำเป็นต้องเอาผ้ามาเช็ดนะครับไม่มีการตัดต่อคลิปใดทั้งสิ้น คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยก็ ทนดูเลยนะครับเพื่อ คุณสมบัติของ การล้างรถที่ดีนะครับไม่เสียเวลา อันนี้แค่ฉีดนะครับโอ้โห เริ่มมีขี้ดงขี้ดินหลุดมาแล้วนะครับโดยไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้น ไม่มีใครว่าจ้างนะครับซื้อมาทดลองรีวิวเองทั้งนั้น คลิปต่อไปอยากให้รีวิวของอะไรก็ บอกได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปซื้อมาให้ แล้วมารีวิวให้ดูกันเลย คุณไม่ต้องลงทุนขอแค่คุณดูและชอบและกดไลค์นะครับ สำหรับคนที่กดติดตามและกดไลค์นะครับเนาะ อันนี้เน้นนิดนึงขอติดตามและกดไลค์เนาะ ใครอยากให้รีวิวตรงไหนกดติดตามและกดไลค์เราจัดให้นะครับเดี๋ยวเราสั่งซื้อมาเลย อย่าลืมนะครับตรงคอท่อนะครับเป็นจุดสำคัญจุดที่โดนความร้อนเยอะที่สุด นี่นะครับคอท่อ อาจกล้องจะไปไม่ถึงเนาะ รุ่นนี้เวฟมันแอบอยู่ใต้เลยครับคอท่อเดี๋ยวให้กล้องมาถ่ายฝั่งนี้ก็ได้นะครับ คอท่อนะครับจะเป็นสนิม อ่ะโอเคครอบคอท่อเรียบร้อยแล้ว เราทิ้งไว้ 5-10 นาที โอเคนะครับกับค้อน สนิมขึ้นนะครับทีแรกตอนนี้ก็เงางามนะครับโดนน้ำยาคุม อ่ะตอนนี้เราก็ทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็เป็นน้ำยานะครับที่เปียกๆเป็นน้ำยานะครับไม่มีอะไรใดทั้งสิ้น เดี๋ยวเรามาดูกัน เริ่มจากน้ำธรรมดานะครับก็น้ำนี้ไม่ใช่น้ำเป็น ไม่มีผ่านจากเครื่องปั๊มน้ำนะครับก็ดูจากด้านบนนะครับนั่นนะครับสิ่งประดิษฐ์นะครับเครื่องอัดฉีดน้ำโดยไม่ใช่ไฟฟ้า นะครับจากคลิปที่ผมทำเนาะถ้าใครที่ยังไม่เคยดูคลิปเครื่องอัดฉีดน้ำโดยไม่ใช่ไฟฟ้าก็ลองดูด้านล่างนะครับลองหาวิดีโอด้านล่างเอานะครับ ก็เนาะผมใช้จริงนะครับพูดจริงทำจริงนะครับไม่มีผ่านปั๊มนะครับในบ้านไม่มีปั๊มนะครับเปลืองไฟครับปั๊ม อ่ะต่อไปเรามาดูน้ำยากันเลย ไม่เสียเวลานะครับ นี่นะครับเครื่องอัดฉีดน้ำโดยไม่ใช่ไฟฟ้าใครบอกว่าไม่แรงดูกัน นี่นะครับ ที่เห็นอ่ะเรามาดูกันอัดฉีดธรรมดาพอ นี่นะครับอัดฉีดธรรมดานะครับโดยไม่อะไรมากถ้าเป็นน้ำยาปกติอาจจะมีคราบหลงเหลือแต่เรามาดู ใช้น้ำธรรมดาอัดฉีดนะครับไม่ได้อัดแรงอะไรมาก นี่นะครับ เราจะมาดูล้อดำไหม ขี้ดินออกไหม นะครับ นี่นะครับ เครื่องอัดฉีดน้ำโดยไม่ใช่ไฟฟ้านะครับโชว์กันจะใช้ง่ายกันจริงๆ ทีแรกมันจะเป็นรุ่นเป็นกระบอกแป๊บนะครับ ตรงปลาย อันนี้ผมใช้เป็นแบบไว้ล้างรถธรรมดาอันนี้ ก็เลยเป็นแบบว่าปลายที่ไว้รดน้ำต้นไม้นะครับ แต่ก็ถือว่าแรงพอสมควรนะครับ โอเคเรามาดูกันต่อ อันนี้ล้างธรรมดา ใครชอบฝากกดติดตามด้วยนะครับ รถคุณจะเงางามอย่างไม่น่าเชื่อ อันนี้ไม่ได้เร่งน้ำสุดนะครับ เร่งน้ำประมาณ 50% แล้วผ่านเครื่องปั๊มน้ำโดยไม่ใช้ไฟฟ้านะครับ ก็ได้ประมาณนี้ความแรงน้ำ นี่นะครับ ล้อไม่มีลงน้ำยาเลยๆแล้วนะครับ ลงแค่น้ำยาล้างรถของสูตรที่ดูในรูปนะครับ นี่ นะครับ ถ้าเป็นปกติ จากที่ผมเคยล้างนะครับ ไม่มีขี้โคลนออกนะครับ นี่นะครับล้างกันจริงๆโชว์กันจะไม่ต้องตัดต่อไม่มีน้ำยาอะไรแฝง ของเขาแท้ๆ ผมเห็นเจ้าของแบรนด์เขาโฆษณานะครับ คาใจครับผมอยากรู้ว่ามันดีจริงหรือไม่ลองเองดีที่สุดครับนี่เลยผมลองให้เลยดีก็บอกว่าดีไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีนะครับ เริ่มต้นเพียงแค่ขวดละ100 บาทนะครับยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ดูตรงล้อเลยนี่ ท่อรถว่าออกไหม
มาฉีดฝั่งนี้ด้วยสิ
โอเคนะครับก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับฉีดทุกซอกทุกมุมแล้ว อ่ะเหลืออีกหนึ่งอย่างค้อน ก็ คราบสนิมอาจจะไม่ออกนะครับแต่ก็ใหม่นิดนึง เนาะ ก็น้ำยาล้างรถนะครับไม่ได้ล้างค้อน ต้องเข้าใจนะครับอันนี้ อ่ะโอเค ตากล้อง ชมรอบๆคันครับผมว่า มันดีแค่ไหนนะครับ เห็นไหมครับ อ่ะมาเรามาคุยกันต่อเลย อ่ะ สรุปการใช้งานนะครับจากชีวิตจริงเลยนะครับไม่ต้องมีโฆษณาไม่มีใครจ้างนะครับอันนี้ ก็ดีระดับหนึ่งนะครับผมตีให้ประมาณที่ 80% จาก100นะครับ 80% นะครับ ก็ดีตรงที่ไม่ต้องขัดสำหรับคนที่มีเวลาน้อยอย่างเช่นหน้าฝน อย่างหน้านี้นะครับหน้าฝน มีแบบว่า ไปโดนขี้โคลนมาก็เนาะ ก็ไม่มีเวลาล้างไม่มีเวลาเข้าล้างร้านล้างรถเนาะก็ตัวนี้ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ในการฉีดอย่างเดียวทิ้งไว้ 5-10 นาที ก็เห็นผลนะครับประมาณ 80% เท่านั้น ผมไม่ขอตีเป็น 100% นะครับ เพราะจากประสบการณ์จริงผมใช้แล้วเป็นอย่างนี้ผมพูดความจริงเนาะก็ดูจากภาพเอาเนาะ ก็ที่สังเกตก็คือขี้ดินนะครับ คุณลองกอวิดีโอก็ได้นะครับไปดูว่าแต่ก่อนมันจะเป็นแบบว่าขี้โคลนไม่เห็นยี่ห้อไม่เห็นแบรนด์นะครับ ผมแค่ฉีดอย่างเดียวนะอันนี้ไม่มีขัดนะครับเห็นไหมครับ จากในคลิปไม่มีขัดนะครับ ก็ได้ประมาณนี้อาจจะมีคราบลงเหลือขาวๆนิดนึงเงาๆนะครับ ก็โอเคผมให้ 80% ก็ถือว่า เป็นของที่น่าใช้ พอสมควรครับสำหรับคนที่ไม่มีเวลาจริงๆ โอเคครับผมถ้าสนใจก็ติดต่อผมได้นะครับผมจะเป็นตัวแทนจำหน่ายเร็วๆนี้นะครับกำลังสั่งของมา โอเคครับผมก็ ฝากกดติดตามเบื้องหลังละครด้วยนะครับและกดไลค์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะหา ผลิตภัณฑ์ดีๆมาอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์เยอะแยะที่เราต้องลองโอเคครับผมขอบคุณครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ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 อย่าลืมกดนะครับอย่าลืมกดนะครับอย่าลืมกดนะครับขอบคุณครับ